อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมที่ไม่มีเวลาของพี่วันจริงๆแล้วพี่วันเนี่ยเคยทำไว้ในช่องแล้วนะคะ แต่มันอาจจะแบบว่าวิดีโอมันนานแล้วค่ะ เป็นหลักปีแล้ว ก็เลยจะขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าเวลาเราเนี่ยนะคะ อยู่ในบ้านเราสามารถปฏิบัติให้ได้มรรคผลนิพพานปรากฏในใจและให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ สิ่งที่พี่วันทำง่ายๆนะคะ สาธุ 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 ขอพ่อใหญ่ในจักรวาลผู้ทรงฤทธิ์โปรดยกจิตไม่ปวดใจไม่เศร้าหมอง ด้วยละชั่วสร้างความดีไม่ลำพอง โปรดปกป้องสู่วิมุตติพ้นทุกข์เอ่ย ขอพ่อใหญ่ในจักรวาลช่วยลูกๆด้วย ขอโปรดช่วยประทานพรให้สมหวังโปรดเมตตา ประทานบุญสู่พลัง อัศจรรย์เป็นอมตะนิรันดร์กาลเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจากพ่อจ๋า อิติสุขโต นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะจะภะกะสะ นิพพานะสุขัง นิพพานะปัญจโยโหตุ นิพพานะสูญยัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหัตติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สาธุ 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 ขอ ทำจิตตภาวนา ใช้คำว่าสมาธิวิปัสสนาและขอทำอุปสมานุสติควบคู่กับอานาปานสติจากพ่อจ๋า ขอถวายลมหายใจต่อพระนิพพานระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ลูกหายใจเข้า นิพหายใจออกพาน และถวายลมหายใจ 9 ครั้ง พร้อมกับขอปิดอายตนะวางทางโลกลงสักครู่หนึ่ง เพื่อเข้าสู่การระลึกนึกถึงพระนิพพานและทีมงานพระนิพพานทีมผู้คุมกฎผู้บริหารผู้ปกครองจักรวาลและพระนิพพาน ทุกพระบารมีทุกพระบาททุกพระองค์ขอถวายบุญและอมิตรบูชา พร้อมเครื่องบวงสรวงเหล่านี้ให้สวยสดใหม่เสมอ พร้อมกับอธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญ ขอพระองค์ท่านเมตตาต่อเราลูกๆในการปฏิบัติบูชานี้ให้เกิดความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเทิน ขอทำอุปสมานุสติควบกับอานาปานสติ ถวายลมหายใจและบริกรรมนิพพาน ลูกเลือกนิพพาน นิพพาน 1 นิพพาน 2 ลูกขออนุโมทนาสาธุทุกบุญ ขาวบุญใส บุญเพื่อการจบกิจและบุญเพื่อความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกเรียกบุญจบกิจว่าบุญใส ลูกเรียกบุญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งบุญใสและบุญขาว ขอให้สิ่งที่ลูกได้แผ่มิตรไมตรีแผ่บุญบารมีจนถึงเชื่อมต่อในวันนี้ มีอานิสงส์ขอส่งบุญถวายให้สิ่งที่เป็นอมิตรบูชาสวยสดใหม่เสมอไปอยู่หน้าพระพักตร์แล้ว ขอพระองค์ท่านทรงส่งภัตตาขายานและส่งในเรื่องของความช่วยเหลือความให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้ สุขสงบสำเร็จสมปรารถนา ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ได้อาสวัคยญาณ ได้อภิญญาญาณ และได้ปาฏิหาริย์ทั้งสาม จนถึง ให้ลูกนั้นกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ลุล่วง ไปได้ด้วยการช่วยเหลือและการสนับสนุน ขอ ให้ทุกพระบาททุกพระองค์โปรดเมตตาให้ลูกนั้นแผ่บุญบารมีแผ่อานิสงส์ ให้ กับเนื้อตัวชีวิตที่มาสร้างบุญ ทุกๆดวงจิต และ ให้ถึง พระบิดา ให้ถึงบุญบารมีถวายต่อ พ่อใหญ่ พ่อวิสุทธิเทพมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ จนถึงทีมงานของพระองค์ท่านพระผู้สร้างเจ้าจักรวาลจนถึงผู้ปกครองผู้บริหาร ในกามภพรูปภพอรูปภพและ ในจักรวาลในอนันตจักรวาลในวัฏสงสารในพระนิพพาน ขอให้บุญวาสนาบารมีที่ได้สร้างนี้ จงทำให้ เป็นลูกที่กตัญญูและมีความ สุขสงบสำเร็จสง่างามมีความสะอาดบริสุทธิ์พร้อมกับขอฝากจิต ของลูกและ คนเหล่านี้ที่ลูกรัก จนถึงเพื่อนกัลยาณธรรม ให้ได้รับการบิณฑบาตให้ได้ยกจิตและให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้สิ่งที่เรียกว่า องค์ธรรมทั้งห้าหรือเรียกว่าอริยวัตรทั้งห้า ความศรัทธาความมีศีล และ ความที่ลูกมีจาคะมีสุตตะมีปัญญา ขอให้การอธิษฐานจิตให้ลูกกระทำงานใดตั้งใจทำในสิ่งใดด้วยความตั้งใจตั้งมั่นขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการสุขสงบสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีทั้งทางโลกและอมตะธรรมเทอญสาธุสาธุสาธุ ทำ นะอย่างน้อยวันละ1 ครั้งนะคะ ทำให้เราเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมและได้สิ่งที่เรียกว่านะคะ นิพพานปรากฏในใจ หายจากเจ็บปวดใจนะคะหายจากทุกข์ทางใจ และ มีในเรื่องของความ ที่เรียกว่าประเสริฐเป็นชาติสุดท้ายสาธุสาธุสาธุ ทำง่ายๆสไตล์พี่วันนะคะสาธุค่ะ เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ เห็นผลแล้วจึงบอกต่อ และถ้ามีเวลานะคะ ก็สามารถนำไปทำได้นะคะ และสิ่งเหล่านี้นะคะ ชีวิตเขาเรียกว่าชีวิตจะดีขึ้นจริงๆนะคะ นะ ระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ จับลมหายใจ ไว้ที่นิพพานที่เดียวไม่เลี้ยวที่อื่นนะคะ แล้วจะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม นะ ประสบบางอย่างที่ดีแล้วจึงบอกต่อค่ะ สาธุค่ะ